ผู้สินชัยกิจอินบุญส่งให้สัญญาเริ่มเกมนะครับ อยุธยายูไนเต็ดในชุดแดงนะครับขณะที่เจ้าถิ่นอยู่ในชุดเข้มนะครับเปิดเกมขึ้นมาเนี่ย เปิดเกมบอลทุ่มโดยยอดรักแทนเมืองรักครับบ่งตั้งแล้วยิงด้วยซ้ายครับโอ้แล้วมีฉลับปัดทิ้งไม่ได้ครับอนุสิทธิ์เติมมีโอ้ตามเก็บตกตรงนี้เนี่ยเกือบได้ประตูขึ้นนำของระยองครับ
โอ้โหนี่เป็นเซฟสำคัญของอนุสิทธิ์เลยนะครับบอลน่ะฉลับมาแล้วด้วยนะครับเจ้าตัว ยังย้อนกลับมาปัดได้ครับ ระยองนี่บุกกดดันต่อเนื่องจริงๆครับ เนี่ยลูกยิงโอ้โหมีไปฉลับมารับของตัวเองด้วยครับฝั่งอยุธยา อนุสิทธิ์ก็กระโดด ปัดไว้ได้ครับ บอลน่ะฉลับจองเมียงโอนะครับ
เอลกายโดไปเล่นลีกสูงสุดนะครับ สุดท้ายก็ต้องกลับมาที่ระยองอีกครั้งหนึ่ง แต่มุมครับเปิดลูกนี้บอลโค้งแล้ว 1-0 ครับได้ประตูขึ้นนำแล้วระยอง FC จากชูดาป้า
โอ้โหแล้วเป็นสกอร์ที่ต้องการครับแล้วก็เป็นเจ้าไปหาคนเดิมครับเทียโก้ชูลป้าให้เปรียบนะครับ ดูกันอีกครั้งครับลูกเปิดของกายาโดครับโอ้โหนี่ขึ้นมาโฉบ ส่วนสูงนี่มากกว่าใครครับตรงนั้นนี่ผู้เล่นสีแดงนี่โอ้โห 4-5 คนนะครับ ไม่ถึงบอลครับเป็นชูลป้าจะถึงบอลก่อนครับ
โอ้แล้วป้องกันยากด้วยนะครับลูกเปิดของราฟาเอลกายาโดเนี่ยโค้งเข้าหาประตูเห็นๆเลยครับ
ครับ นามเมืองรัก
มาครับลวินโมอ่องมาอีกครั้งหนึ่งครับระยอง FC ลวินโมอ่องดวลกับอัศดาวุฒิ ไปดื้อๆเลยเหมือนกันโดนขวางผู้สินว่ายังไงครับ เป่าแล้วนะครับ โอ้เจอโจทย์ยากเลยครับอัศดาวุฒิ ฟรีคิกของเจ้าถิ่นนะครับระยะได้ลุ้นเลยครับเพราะว่าจังหวะเตะมุมก่อนหน้านี้ได้ประตูขึ้นนำไปแล้วนะครับ ระยะนี้ขยับเข้ามาอีกหน่อยด้วยครับเราเป็นคนเดิมนี่แหละครับราฟาเอลกายโด แล้วเหลี่ยม เปิดมากกว่าจังหวะเตะมุมด้วยนะครับโอกาสที่จะโค้งก็หาประตูได้เลยเหมือนกันครับ แล้วติดเซฟแล้วยิงอีกที 2-0 เลยครับโอ้โหจากชุลป้าเจ้าเก่านี่แหละครับ
โอ้โหต้องบอกว่า เป็นคนเดิมนะครับเทียโก้ชูลป้า นี่ครับทีเด็ดของระยอง FC ครับแล้วก็ อย่างที่เรียนไปก่อนหน้านี้ครับ จังหวะลูกตั้งเตะมุมตรงนี้เนี่ยมันก็มีความคล้ายคลึงกับการเล่นลูกเตะมุมที่ทีมมาได้ประตูนะครับ
จังหวะยิงนะครับลูกนี้ครับยิงไปแล้วปัดออกมาแล้วโดนซ้ำเนี่ยครับ
เหลี่ยมวิถีนี้เข้าหาประตูอยู่แล้วครับลูกยิงของกายาโดนะครับคือตัดสินใจยิงนะครับ ปัดมาปุ๊บแล้วก็เจอ ชูลป้านี่ฟาดเข้าไปแบบสไตล์บราซิเลียนด้วยครับ ตรงนั้นนี่ก็ ระยะมันค่อนข้างใกล้แล้วครับโอ้โห ทีเด็ดของระยองครับเทียโก้ชูลป้า
ชยธร มุซาซาโนะทำทางไปแล้วนะครับชยธรยังไม่ให้เปิดโค้งเข้าไปวัดในกรอบแล้วได้มงตั้งตรงนี้มีโอกาสได้ยิงไล่ไปแล้วครับ1-2จากเจ้าเปาโลครับ
โอ้นี่ครับการแก้เกมของอยุธยาเป็นผลนะครับระยองเนี่ยประตูที่3ไม่มาครับแล้วก็ด้วยรูปเกมเนี่ยยังไงอยุธยาก็ต้องเปิดเกมรุกอยู่แล้วครับ บอลของเชลทอนให้อังเดร ดูเรเต้มงกลับมาจัมโปโลชาร์จเข้าไปครับ บอลนี่ครับเปิดมา ให้ดูเรเต้นะครับที่ตัวเองจะฉีกไปอยู่ทางขวาแทนนะครับมงชงกลับมาแล้วก็ ตรงนั้นจัมโปโลจังหวะยิงก็พยายามจะมองไปที่ไลน์แมนครับไม่มีธงยกขึ้นมาครับ
ให้บอลมาที่อังเดหลุยไลเต้หมาได้ต่อลูกนี้โดนดึงครับ เป็นคาตาโนะฮิโนมิชิเสี่ยงมากนะครับเหลืองไปแล้ว
แล้วบรรดาทีมสตาฟของ อยุธยา พยายามจะเข้าไปถามผู้ตัดสินนะครับ อังเดร ดูเรเต้นี่วิ่งไปหา ผู้ช่วยผู้ตัดสินก่อนเลยครับ
เรียกคาตาโนะหรือเปล่าครับ
ครับ
พุ่งเข้าหาประตูได้เนี่ยครับยังไงก็ไม่รอดนะครับอาจจะเป็นแดงโดยตรงโดยด้วยซ้ำนะครับ
ครับนี่ครับ
อาจจะไม่ใช่2เหลืองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอยืนยันจากผู้ตัดสินอีกทีนะครับ
สถานการณ์ของระยองจะเสียเปรียบ ตัวผู้เล่นนะครับ คือจังหวะที่ทิศทางการวิ่งของอังเดร ดูเรเต้เนี่ยเข้าเหลี่ยมหาประตูนะครับแล้วก็คาตาโนะเป็นผู้เล่นคนสุดท้ายนะครับ
แล้วดูยุทธพงศ์ศรีละคร
ครับ
กัปตันทีมอยุธยาเคยเล่นกับคาตาโนะ ที่สุโขทัย FC นี่ เปิดเข้ามาในกรอบเข้ามือนพคุณขาตุนรับมีกระชอกแต่ว่าตามมาเก็บได้ครับเกือบโดนเจ้าบโลฉกเหมือนกัน บอลยาวของระยองครับเปิดขึ้นมา เปิดมาถึงอนุสิทธิ์เติมมีแล้วไม่กล้าเล่นนะครับอนุสิทธิ์อ้าวแล้วเกี่ยวลูกนี้ของเจษฎาบาชาลีเรียบร้อยเลยครับโอ้โหตีเสมอ 2-2 สกอร์รวมกลายเป็นว่าพลิกขึ้นนำ 4-3 ครับ
โอ้นี่เป็นจังหวะการสื่อสารที่ผิดพลาดของบรรดาแนวรับของอยุธยาเลยครับโอ้ หลาย story เหลือเกินครับเกมนี้ครับจังหวะนพคุณครับตัดสินใจออกบอลแล้วดูครับคือปล่อยกันหมดเลยครับอนุสิทธิ์โหม่งก็ไม่ดีครับถือป้าใช้ความใหญ่แล้วนี่ครับจมูกไวมากครับเลือกดีทีเดียวครับเพราะจังหวะที่อนุสิทธิ์ออกมาแล้วครับ ก็นับว่าเป็น assist ของชุลป้าด้วย
โอ้พอบอกไม่อยู่ในเกมนี้จัดเลยครับชูลป้า
โอ้โหอันตรายจริงๆครับ
พยายามที่จะเน้นๆเหมือนกันนะครับ บอลออกไปขวาให้ไม่แม่นโดนตัดได้โดยเร็วมาอิโตะเกมสวนของระยองเจ้าถิ่นอุเทน บังบอลแล้วเปิดให้กับเรียวมาอิโตะใช้ความเร็วครับแล้วได้ด้วยนะครับ อิโตะ ด่วนกับยุทธพงศ์ศรีละครครับเรียวมาอิโตะโยกอยู่โยกแล้วเผาเวลาไปได้ด้วยแล้วให้มาตรงนี้เปิดพื้นที่ให้กับเจษฎาบาชลีเจษฎาเข้าขวาเข้าขวาแล้วยิงเลยแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห4-1จบได้อย่างคมกริบเลยครับเจษฎาบาชาลี
โอ้โหเป็นฮีโร่ของระยองอย่างแท้จริงนะครับสำหรับเจษฎาครับตัดสินใจยิงแล้วก็ อนุสิทธิ์เติมมีก็ถือว่ามีความผิดพลาดด้วยครับจังหวะนี้ครับนี่ครับไปเหมือนจะไปกาดจังหวะบอลตกนี่ผิดจังหวะนะครับ นี่ครับเจ้าตัว รู้เลยครับแบบนี้รับไปเต็มๆด้วยครับ
ลูกตกแล้วพุ่งแรงมากเลยครับ
ครับ
อยุธยาปีนี้ก็ต้องบอกว่าพวกเขา ทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะครับบายาของนพคุณขัดตุนครับตกพื้นมาอีกแล้วครับเจษฎาบาดชาลีลูกนี้โอ้โหข้ามคานออกไปโอ
โอ้แฮ้ตทริกยังไม่มาครับเจษฎา
โหนี่เป็นซุปเปอร์โจ๊กเกอร์เลยนะครับ
ครับโอ้โหลงมานี่ หวือหวามากครับเกมรุกของระยองเพียงไม่กี่จังหวะนะครับ นี่ครับได้หลุดไปดวลกับอนุสิทธิ์อีกครั้งครับพยายามจะชิปให้ข้ามหัวผู้รักษาประตูครับแต่น้ำหนักมันแรงออกไป
ถ้าลูกนี้เข้าอีกลูกนี้อนุสิทธิ์นอนไม่หลับแล้วครับคืนนี้ เปิดมาตรงนี้ไปตรงตัว แต่ว่าคุณขาตุนนะครับ แล้วผู้สิทธิ์ก็เป่าจบเกมเลยครับระยอง FC เปิดบ้านเอาชนะอยุธยายูไนเต็ดไปถึง4-1นะครับ
ประตูที่เกิดขึ้นของคู่นี้นะครับต้องบอกว่า4ประตูของระยอง FC ครับได้ประตูจากเตียโกชูป้า2ประตูครับนาที24นาที40นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยเป็นครึ่งเวลาหลังครับจัมปโลไล่มา นาที65ครับทำให้ต้องต่อเวลาออกไปครับแต่ปรากฏว่าเป็นระยอง FC ครับมายิงในช่วงต่อเวลาพิเศษอีก2ประตูจากเจษฎาบาทชาลีครับนาทีที่103และนาทีที่120+1ครับ